การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของตำนาน 2 ล้อ Honda Dream 110 หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อ Super Cub กลับมาอีกครั้งในปี 2026 พร้อมการพัฒนาใหม่ที่ทันสมัยแต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตำนาน 2 ล้อไว้อย่างครบถ้วน รุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะธรรมดา แต่คือการหลอมรวมระหว่างเทคโนโลยีล่าสุดและเสน่ห์แบบคลาสสิกที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ความประณีตในงานออกแบบสะท้อนถึงรากฐานทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งของ Honda ในตลาดไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 2. ดีไซน์คลาสสิกผสมผสานความทันสมัย ในรุ่นปี 2026 นี้ Honda Dream 110 ยังคงเอกลักษณ์ของโครงสร้างแบบคับดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าทรงกลมแฮนด์ทรงสูงเบาะนั่งแบบแยก 2 ตอนและตัวถังแบบโค้งมนที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญ แต่สิ่งที่แตกต่างคือการเพิ่มลูกเล่นด้วยไฟหน้าเลดแบบวงแหวนพร้อม DRL ระบบไฟท้ายและไฟเลี้ยวดีไซน์ใหม่ รวมถึงหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มระบบที่บอกข้อมูลอย่างชัดเจน ทั้งความเร็วระยะทางน้ำมันและการแจ้งเตือนต่างๆ 3. สมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง แม้จะดูเรียบง่ายแต่ภายในของ Dream 110 รุ่นใหม่นั้นซ่อนเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ไม่น้อย เครื่องยนต์ 110 ซีซีแบบหัวฉีด PGM-FI ที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น และยังรักษาความแรงในระดับที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ระบบเกียร์ 4 ระดับพร้อมคลัตช์กึ่งอัตโนมัติที่ทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล เหมาะกับทั้งมือใหม่และผู้ใช้ประจำ นอกจากนี้ยังมีการปรับช่วงล่างให้เกาะถนนดีขึ้นและลดแรงสั่นสะเทือนระหว่างขับขี่ 4. ฟีเจอร์และความปลอดภัยที่เหนือระดับ Honda Dream 110 รุ่น 2026 มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน เช่นช่องเสียบชาร์จ USB ช่องเก็บของใต้เบาะขนาดพอเหมาะ และระบบสตาร์ทมือไฟฟ้าที่รวดเร็วและเงียบยิ่งขึ้น ระบบเบรกหน้าหลังแบบดรัมเบรกที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองแม่นยำ มีระบบ Engine Cut Off ขณะจอดติดไฟแดงหรือการหยุดนิ่ง และยังมีระบบล็อกข้อแบบ Double Lock เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นอีกขั้น 5. ความคุ้มค่าและความผูกพันทางจิตวิญญาณ ไม่เพียงแค่เป็นรถจักรยานยนต์ขนาดเล็กที่ทนทานและประหยัด Honda Dream 110 ยังเป็นตัวแทนของความผูกพันในครอบครัวไทยมายาวนานหลายทศวรรษ รุ่นใหม่ปี 2026 นี้ยังคงรักษาราคาให้อยู่ในระดับเข้าถึงได้ เริ่มต้นเพียงประมาณ 40,000 กว่าบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่มองหารถใช้งานประจำวัน หรือแม้แต่เก็บสะสมไว้เป็นรุ่นคลาสสิก นี่คือรถที่ไม่ได้มีดีแค่ความทน แต่ยังเต็มไปด้วยอารมณ์ความทรงจำและเรื่องราวระหว่างคนกับเครื่องยนต์ที่ไม่มีวันจางหาย